ข้าวสารพร้อมจัดงานนับถอยหลังสุดยิ่งใหญ่ LEO Road to สองพันยี่สิบสี่ ข้าวสารตอกย้ำการเป็น softpower ถนน FESTIVAL ในการนี้ผู้ประกอบการถนนข้าวสารร่วมกับ LEO โดยนายสง่าเรืองวัฒนกุล นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสาร แถลงข่าวการจัดงานเคาท์ดาวน์ LEO Road to สองพันยี่สิบสี่ ข้าวสารอย่างเป็นทางการ ร่วมกับนายโกศลสิงหนาท ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพระนครพันตำรวจเอกสนองแสงมณี ผู้กำกับสถานีตำรวจชนะสงคราม และนางสาวเบญจากัลยาวินัย กรรมการผู้อำนวยการบริษัทเมตาเวิลด์เอเชียจำกัด ผู้ถือสิทธิ์การประกวด Miss Tourism World Thailand ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว การสร้างความเป็นเอกลักษณ์สนุกสนาน พร้อมประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว ได้มีประสบการณ์ที่สร้างสรรค์แตกต่าง และเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวถนนข้าวสาร เพราะถนนข้าวสารเป็นถนนที่ทั่วโลกรู้จัก เป็นศูนย์กลางการค้าขายและเศรษฐกิจขนาดย่อม ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยมาช้านาน จนเกิดนักท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เราได้สงกรานต์เป็นยูเนสโกนะครับเราถือโอกาสจัดงานเขาดาวปีนี้ด้วยนะครับผมถือว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นมิตรนิมิตหมายใหม่นะครับแล้วก็เขาดาวเนี่ยผมเชื่อว่าเราสร้างบรรยากาศให้นักท่องเที่ยวที่มีอยู่ประมาณ สองถึงสามหมื่น คนในช่วงเทศกาลเขาดาวนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีจุดเป็นเรียกว่าจุดไฮไลท์ทุกคนมารวมตัวแล้วก็มาเขาดาวด้วยกันมันเป็นการสร้างสีสันแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าข้าวสารคือ home เขาจะเขาจะได้กลับมาใหม่
สำหรับในปีนี้ข้าวสารจัดงานเป็นครั้งแรกอะค่ะ ตั้งเป้าของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในถนนข้าวสารนะคะ มาเขาน์ดาวน์เนี่ยที่จำนวนเท่าไหร่อะคะ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนครับในวันเขาดาว
เรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยจริงๆเราเราก็มาถอดบทเรียนจากกิจกรรมต่างๆมาในมาตรการรักษาความปลอดภัยซึ่งเราเราก็ทำกันมาต่อเนื่องในครั้งนี้ก็มีการวางแผนกันมาระดับหนึ่งแล้วแต่คราวนี้มาตรการรักษาความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมันมันมันจะไม่ประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการเองและก็หน่วยร่วมปฏิบัติต่างๆเรามีการวางแผน จุด จุดคัดกรองต่างๆเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความสะดวกแต่จงจงเชื่อมั่นว่าสิ่งเราทำไปเนี่ยมันสะท้อนไปในสายตาชาวต่างชาติเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามาเลยเนี่ยเขาได้รับการดูแลได้รับการได้รับความปลอดภัยผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเป็นอะไรที่เราเราให้ความสำคัญภาพที่สะท้อนออกไปเห็นเรามีการตรวจอาวุธมีตรวจสิ่งต่างๆความปลอดภัยเนี่ยผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะพอจะพอใจแล้วกลับมาท่องเที่ยวเราอีกอ่ะยกตัวอย่างเลยเรื่องมาตรการในการใช้จุดคัดกรอง จุดคัดกรองเราเนี่ยจะเราจะคัดกรองค่อนข้างจะเข้มข้นอาจจะมีลักษณะการตรวจอาวุธตรวจสิ่งสิ่งของต่างๆที่ห้ามเข้าประเด็นต่อมาคือการนับจำนวนในจำนวนเนี่ยในในโดยหลักโดยหลักการเนี่ยเราปีที่ผ่านมาเราใช้แมนนวลแต่ปีนี้เราจะใช้ระบบใช้กล้องกล้องในการจับนับนับจำนวนมันจะทำให้ผู้ปฏิบัติ เราไปทำภารกิจอื่นได้ดีขึ้น ประเด็นต่อมาคือจุดเกี่ยวกับทางออกฉุกเฉินต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาเราเรามองเห็นว่าทางออกฉุกเฉินต่างๆเนี่ยอาจอาจจะ มองไม่เห็นไม่ชัดปีนี้เราจะทำให้ชัดเจนขึ้นเป็นจุดคัดกรองสามภาษาที่ให้ชาวต่างชาติได้รู้ด้วย
ค่ะพวกเราสงสัยเรื่องนับจำนวนค่ะเอ่อมันเป็นการไม่ให้คนหนาแน่นเกินไปไหมคะ
ครับทาง ใช่การนับจำนวนจะนับจะนับ balance กันระหว่างคนเข้าคนออกเราจะใช้กล้องติดตั้งที่จุดคัดกรองเลยทั้งหัวท้ายถนน
ต้องกราบเรียนว่าถนนข้าวสารนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านนายกสมาคมนะคะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับนะคะของสน.ชนะสงคราม แล้วก็ขอบพระคุณ LEO นะคะที่สนับสนุน ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาที่เรามีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบแปด คนนะคะ มีผู้ติดตามถ้ารวมน้องๆแล้วมากกว่า สิบ ล้านผู้ติดตาม อันนี้ปีที่แล้วเนี่ยเราต้องบอกว่างานฮาโลวีนที่เราจัดที่ผ่านมาเราเช็คแล้วเนี่ยน่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ ล้าน eyeball ซึ่งปีนี้งานเขาดาวเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเดิมและจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลยนะคะแล้วก็มีดีเจนะคะที่เราเชิญมาจัดให้สนุกสนาน ในขณะที่ดีเจที่จัดเนี่ยเราจะใช้เป็นดนตรีไทย แต่เป็นดนตรีดนตรีไทยประยุกต์นะคะที่จะทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาสนุกสนานกับภารกิจกิจกรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เราจะมีทั้งซอ มีทั้งขลุ่ย มีทั้งระนาด แต่มาผสมผสานกับดนตรีที่มีดีเจระดับโลกมาเปิด ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยต้องกราบเรียนว่าต้องมาดูกัน แล้วก็เราอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเขาดาวพร้อมกันเพื่อก้าวสู่วันใหม่ เราอยากให้ถนนของถนนข้าวสารเนี่ยค่ะเป็นต้นแบบของภารกิจเป็นต้นแบบของชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของเราเลยดังนั้นเนี่ยทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาวันนั้นจะมามากกว่า สามสิบ คน เพื่อมาโปรโมทการท่องเที่ยวบนถนนข้าวสารอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยากให้ภาพแห่งความประทับใจนะคะ ภาพแห่งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอีกครั้งบนถนนข้าวสาร ต้องขอบพระคุณท่านนายกและ LEO นะคะ ที่ให้โอกาส Miss Tourism ค่ะ
ครับก็จริงๆต้องเอ่อ มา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 สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆบนถนนข้าวสารนะครับมาหาเพื่อนนะครับซึ่งเป็นคนต่างชาติมาฝึกภาษาบนถนนข้าวสารนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ถนนข้าวสารไม่ได้น่ากลัวนะครับเราได้ความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่นะครับท่านผอท่านผอเองท่านผู้กำกับเองเนี่ยเข้มงวดมากเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็มาเคาน์ดาวน์ด้วยกันมาดูบรรยากาศนะครับที่ทาง เอ็ม ที ดับเบิลยู เนี่ยมาจัดให้เรานะครับแล้วก็มาร่วมเคาน์ดาวน์ด้วยกันขอบคุณครับ